มอบพระพุทธรูป ณ โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ตำบลห้วยโก๋น อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน โดยคุณไพทูลย์ ประกอบเสียง คุณวาสนา แก้วภักดี คุณนนทชา ประกอบเสียง คุณนคนันทินี ประกอบเสียง เด็กชายอธิชา พุ่มมาลี คุณอภิชาติ พุ่มมาลี สิบเอกกิติพล นิ่มวัน พร้อมครอบครัว ขออนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง
รูปแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ